สวัสดีครับอู่ช่างบีมนะครับวันนี้มาเจอเครื่องพ่นยาเขาบอกว่ามีอาการนะครับผม น้ำมัน หยดตรงนี้นะครับที่ที่เรากดน้ำมันไล่น้ำมันนะครับ จะเป็นสาเหตุอะไรเดี๋ยวผมพามาดูว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้ที่มันรั่วผมเห็นหลายคนเหลือเกินนะครับชอบเอา อีบ็อกซี่หรือซีเมนต์เหล็กนะครับไปอันเนี้ย ไปอุดไว้นะครับ เวลาผมจะซ่อมทีนึงผมลำบากมากเลย มันแข็งบางคนเอากาวอะไรไปหยอดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่พอเปิดปุ๊บ นี่เห็นไหม มันไหลอยู่ตูดนะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูว่าเป็นที่อะไร
แม่อีฟอะเอาไปอ่ะมันมันคืนเหี่ยว มันไม่ได้มีเวลาทำ แต่ว่ามันก็ ใกล้ๆกับหน้าลูกพี่หน้าอี ก็เลยเอาไปคนเดียว อ๋อถ่ายคลิปอยู่แล้วเมียเห็น
นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ลูกยางนะครับ มันจะมีลูกยางเป็นโอลิงนะครับ ถ้าขาดหรือแข็งหรือแตกนี่รั่วแน่นอนนะครับ เราก็แค่ถอดมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ มีลูกยางอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างในเลยนะครับ เปลี่ยนนี่ก็ตัวไม่กี่บาทหรอกครับเปลี่ยนเองก็ได้นะครับอย่าไปทำแบบเอาอันนู้นนี้อุดนะครับเสียของนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ